สำหรับ EP นี้จะเป็นการสอนวิธีการใช้งาน ASTM Tables เพื่อเปิดตาราง 6A 6B 54A และ 54B โดยก่อนอื่นจะสรุปหลักการจำตารางอย่างง่ายๆ ดังนี้ ให้ตีตารางโดยขีดเส้นแนวตั้งจำนวน 2 เส้น จากนั้นขีดเส้นแนวนอนอีก 2 เส้น แถบด้านบนจะเป็นชนิดน้ำมัน โดยน้ำมันดิบแทนด้วยตัว A และน้ำมันสำเร็จรูปจะแทนด้วยตัว B ส่วนแถบด้านซ้ายความถ่วง API แทนด้วยเลข 6 และความหนาแน่น Density แทนด้วยเลข 54 จากนั้นหากต้องการหาค่าปรับปริมาตรของความถ่วง API ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ของน้ำมันดิบซึ่งแทนด้วยตัว A ก็จะต้องใช้ตาราง 6A หากต้องการหาค่าปรับปริมาตรของความถ่วง API ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ของน้ำมันสำเร็จรูปซึ่งแทนด้วยตัว B ก็ต้องใช้ตาราง 6B สำหรับการหาค่าปรับปริมาตรของความหนาแน่น Density ที่แทนด้วยเลข 54 ของน้ำมันดิบที่แทนด้วยตัว A ก็จะใช้ตาราง 54A และสุดท้ายหากต้องการหาค่าปรับปริมาตรของความหนาแน่น Density ที่แทนด้วยเลข 54 ของน้ำมันสำเร็จรูปที่แทนด้วยตัว B ก็จะได้ตาราง 54B เมื่อจำหลักการใช้ตารางได้แล้วก็เริ่มต้นการใช้งาน ASTM Tables ได้เลย เมื่อท่านดาวน์โหลด ASTM Tables แล้ว ให้เปิดไปค้นหาไฟล์ที่ท่านดาวน์โหลดไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือ ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงแฟ้มเอกสารที่ดาวน์โหลด เช่นเครื่องตัวอย่างจะอยู่ที่โฟลเดอร์ไฟล์ส่วนตัว แล้วไปที่ดาวน์โหลด จากนั้นก็เปิดไฟล์ขึ้นมา ถ้าเห็นหน้าขาวๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เนื่องจาก Excel ไฟล์ที่ท่านเปิดจะมีหลาย Worksheet ให้สังเกตที่ด้านล่าง จากนั้นให้เลื่อนไปทางด้านหน้าจนเจอ Worksheet แรกที่มีชื่อว่า ASTM Tables จากนั้นกดเข้าไปเลย เท่านี้ตารางดังกล่าวก็พร้อมใช้งานได้ทันที หากต้องการเปิดตาราง 6A ซึ่งจะอยู่แถวที่ 13 โดยมีการแบ่งสีเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานไว้แล้ว ซึ่งช่องที่ต้องกรอกข้อมูลคือช่องสีฟ้า ส่วนช่องที่จะแสดงค่าปรับปริมาตรที่เราต้องการคือช่องสีเหลือง ดังนั้นถ้าค่า API เท่ากับ 75.2 และอุณหภูมิขณะตรวจวัดเท่ากับ 92 องศาฟาเรนไฮต์อ๋ออย่าลืมนะคะว่า API ต้องใช้คู่กับองศาฟาเรนไฮต์ ถ้าได้องศาเซลเซียสมาต้องนำไปแปลงค่าก่อน ด้วยสูตรตามคลิปใน EP 4 การหาค่า factor จากนั้นให้กดไปที่ช่อง 44 สีฟ้า แล้วสังเกตที่ด้านล่างจะมีช่องให้กรอกข้อมูลตัวเลขที่ต้องการ เช่น 75.2 แล้วกดเครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นกดไปที่ช่อง E15 สีฟ้า แล้วกรอกเลข 92 เมื่อกดเครื่องหมายถูกสีเขียวแล้วก็จะได้ค่าปรับปริมาตรณอุณหภูมิขณะที่ตรวจวัดในช่อง 45 สีเหลือง เท่ากับ 0.97651 และในกรณีที่ต้องการทราบว่าค่าปรับปริมาตรไปที่อุณหภูมิ 86 องศาฟาเรนไฮต์เป็นเท่าไหร่ ก็ให้กดไปที่ช่อง E15 สีฟ้าอีกครั้ง แล้วใส่ตัวเลข 86 จากนั้นกดเครื่องหมายถูกสีเขียวก็จะได้ค่าปรับปริมาตรไปที่ 86 องศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ 0.98093 นั่นเอง คราวนี้เพื่อให้สามารถใช้งานได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ท่านทดลองเปิดตาราง 6B ซึ่งจะอยู่ในแถวที่ 17 วิธีการใช้งานจะเหมือนเดิมทุกประการ ดังนั้นถ้าค่า API เท่ากับ 54.7 และอุณหภูมิขณะตรวจวัดเท่ากับ 89 องศาฟาเรนไฮต์ ให้กดไปที่ช่อง 48 สีฟ้า จากนั้นให้สังเกตที่ด้านล่างจะมีช่องให้กรอกตัวเลขที่ต้องการ เช่น 54.7 แล้วกดเครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นกดไปที่ช่อง E19 สีฟ้าแล้วกรอกเลข 89 จากนั้นกดเครื่องหมายถูกสีเขียว ก็จะได้ค่าปรับปริมาตรณอุณหภูมิขณะตรวจวัดในช่อง 49 สีเหลือง เท่ากับ 0.9809 และหากต้องการทราบว่าค่าปรับปริมาตรไปที่อุณหภูมิ 86 องศาฟาเรนไฮต์เป็นเท่าไหร่ ก็ให้กดไปที่ช่อง E15 สีฟ้าอีกครั้ง แล้วใส่ตัวเลข 86 จากนั้นกดเครื่องหมายถูกสีเขียวก็จะได้ค่าปรับปริมาตรไปที่ 86 องศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ 0.9829 นั่นเอง ในกรณีที่เข้าตรวจวัดน้ำมันดิบที่ใช้ค่า density ให้ไปเปิดตาราง 54A โดยจะอยู่ในแถวที่ 56 เช่น ค่า density ที่ผู้ค้าให้มาซึ่งส่วนใหญ่จะมาในรูปของทศนิยม 4 ตำแหน่ง ได้แก่ 0.5755 ให้ท่านปรับตัวเลขเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก่อน โดยคูณด้วย 1,000 จะได้เท่ากับ 575.5 จากนั้นให้กดไปที่ช่อง C57 สีฟ้า แล้วกรอกตัวเลข 575.5 แล้วกดเครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นกดไปที่ช่อง E58 สีฟ้า แล้วกรอกอุณหภูมิขณะที่ตรวจวัด หน่วยเป็นองศาเซลเซียส อย่าลืมนะคะ ค่า density ต้องใช้อุณหภูมิหน่วยเป็นองศาเซลเซียส เช่น 35.25 จากนั้นกดเครื่องหมายถูกสีเขียว ก็จะได้ค่าปรับปริมาตรณอุณหภูมิขณะที่ตรวจวัดในช่อง C58 สีเหลือง เท่ากับ 0.96207 จากนั้นถ้าต้องการทราบว่าค่าปรับปริมาตรไปที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียสเป็นเท่าไหร่ ก็ให้กดไปที่ช่อง E58 สีฟ้าอีกครั้ง แล้วใส่ตัวเลข 30 จากนั้นกดเครื่องหมายถูกสีเขียวก็จะได้ค่าปรับปริมาตรไปที่ 30 องศาเซลเซียส เท่ากับ 0.97197 นั่นเอง และในกรณีที่เข้าตรวจวัดน้ำมันสำเร็จรูปที่ใช้ค่า density ให้ไปเปิดตาราง 54B โดยจะอยู่ในแถวที่ 61 เช่น ค่า density ที่ผู้ค้าให้มาเท่ากับ 0.8930 ให้ท่านปรับตัวเลขเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งโดยคูณด้วย 1,000 จะได้เท่ากับ 893.0 จากนั้นกดไปที่ช่อง C62 สีฟ้า แล้วกรอกตัวเลข 893 แล้วกดเครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นกดไปที่ช่อง E63 สีฟ้า แล้วกรอกอุณหภูมิขณะที่ตรวจวัดหน่วยเป็นองศาเซลเซียส เช่น 34.75 จากนั้นกดเครื่องหมายถูกสีเขียวก็จะได้ค่าปรับปริมาตรณอุณหภูมิขณะที่ตรวจวัดในช่อง C63 สีเหลืองเท่ากับ 0.98455 จากนั้นถ้าต้องการทราบว่าค่าปรับปริมาตรไปที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียสเป็นเท่าไหร่ ก็ให้กดไปที่ช่อง E63 สีฟ้าอีกครั้ง แล้วใส่ตัวเลข 30 เมื่อกดเครื่องหมายถูกสีเขียวก็จะได้ค่าปรับปริมาตรไปที่ 30 องศาเซลเซียส เท่ากับ 0.98828 นั่นเอง